Bitcoin พุ่งขึ้นราว 4%ครับ ขึ้นมาแตะที่ 106,000 ดอลลาร์ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถูกแรงเทขายต่อเนื่องครับ แต่สุดท้ายการปิดแท่ง week ของ Bitcoin สามารถยืนเหนือ EMA 50 ในภาพ Weekly ได้ครับ สถิติ 2 ครั้งล่าสุดครับ หลังจากที่ยืนเหนือเส้นเส้นนี้ได้ Bitcoin เกิดการทำ all time high ใหม่ได้ครับ ส่งผลทำให้ crypto เนี่ยดีดตัวกันยกแผง และมีข่าวหนาหูครับว่าสหรัฐเองนะครับจะมีการหยุด shutdown ในเร็วๆนี้ หรือใน 1-2 สัปดาห์ต่อจากนี้ สถิติในปี 2018 และ 2019 บ่งบอกว่า Bitcoin กลับตัวอย่างรุนแรง ในคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันครับว่านี่คือจุดกลับตัวของ crypto หรือ Bitcoin หรือยัง ผมจะพามาไล่ดูกราฟเจาะลึกความเป็นจริงโมเมนตัมต่างๆในวันนี้ให้เพื่อนได้รับฟังกันครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ทุกวินาทีที่ผมพูดครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับหลังจากที่อเมริกาเนี่ยมีข่าวใหญ่ว่าอาจจะมีการยุติการ shutdown ในเร็วๆนี้นะครับส่งผลทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่าง crypto และก็ทองคำเนี่ยดีดตัวอย่างรุนแรงครับเอาคอยเนี่ยก็ดีดตัวกันทั้งกระดานเทรดครับคำถามก็คือว่าการดีดตัวในครั้งนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่bull run รอบใหม่ หรือเป็นเพียงแค่การ pullback แล้ว sideway หรืออาจจะลงต่อหรือเปล่า ผมจะมาเจาะลึกตามความเป็นจริงเพื่อได้ฟังกันพร้อมทั้งมีสถิติ 2 ปีล่าสุดที่มีการหยุด shutdown ไปเนี่ยนะครับส่งผลยังไงต่อราคาของ Bitcoin กันบ้าง เพื่อนๆเลยครับมองว่าต่อจากนี้ Bitcoin กลับตัวหรือยังหรือเป็นเพียงแค่การดีดตัวเพื่อที่จะลงต่อคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปในทุกๆวันใครครับเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนครับที่กดสมัคร Member YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ600 บาทหรือวันละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์มีการอัปเดตแผนเทรดประจำสัปดาห์และก็ประจำวันกันด้วยนะครับกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยครับแต่หากเพื่อนๆท่านไหนครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถสแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกลิงก์ Discord ที่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มและเพื่อนกดที่ Open Ticket นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาให้เพื่อนกดที่ ticket ของตัวเองแล้วก็สอบถามกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมได้มีการทำ Copy Trade เพิ่มเติมนะครับ win rate ตอนนี้ขยับมาที่ประมาณ 90% นะครับจากในช่วงต้นสัปดาห์ผมอยู่ประมาณ 80 ตอนนี้ก็บวกมาที่ประมาณ 90 แล้วก็ RR อยู่ที่ประมาณ 3.6 RR โดยประมาณนะครับซึ่งผมจะขอรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับก็ลองทักเข้ามาสอบถามกับแอดมินได้เลยแล้วก็ในฝั่งของจังหวะและก็จุดในการกดเทรดต่างๆผมอัปเดตอย่างละเอียดรวมถึงคลาสในการสอนเทรดผมสอนทุกๆสัปดาห์ไม่มีกักความรู้แม้แต่น้อยครับเพื่อนสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับเพื่อเรามาอัปเดตภาวะโดยรวมของตลาด crypto ในวันที่ 10 พฤศจิกายนก่อนเลยกันนะครับตลาดก็มีท่าทีที่ผ่อนคลายเล็กน้อยนะครับก็มูลค่ารวมของตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.57 ล้านล้านดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 3.5% นะครับจากวันก่อนหน้านะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจนะครับและก็ดัชนี Fear and Greed Index เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 29 หรือ 30 นะครับก็บ่งบอกว่านักลงทุนเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะที่ระมัดระวังหรือไม่มั่นใจหรือมีความกลัวอยู่นั่นเองนะครับก็ตลาด crypto ในวันนี้นะครับยังคงอยู่ในโหมดที่ต้องระมัดระวังนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้เผชิญกับแรงเทขายนะครับ Bitcoin ก็ได้มีการร่วงลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนั่นเองนะครับส่งผลทำให้นะครับตัวชี้วัดล่าสุดนะครับ BTC Dominance อยู่ที่ประมาณ 59.2 นะครับแล้วก็ Altcoin Season Index อยู่ที่ประมาณ 31 นั่นหมายความตอนนี้เนี่ยครับอยู่ในช่วง Bitcoin Season นะครับ Altcoin ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ทำผลงานได้ดีกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับก็อาจจะต้องรอเวลาที่เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้า Altcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ Altcoin Season Index ได้มีการดีดตัวมากกว่านี้ก่อนนะครับก็ในฝั่งของมุมมองเชิงลึกนะครับก็จะมี 2 เคสด้วยกันในฝั่งของเคสที่ bullish ก่อนเลยกันนะครับซึ่งนะครับ Bitcoin เองนะครับก็ได้มีการมองว่าการปรับฐานในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสในการสะสมของ Bitcoin ในภาพระยะกลางแล้วก็ได้นะครับอาจจะเปิดทาง Bitcoin เนี่ยกลับมาฟื้นตัวภายใน 6-12 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้นะครับหาก Bitcoin เองสามารถยืนเหนือที่แนวรับสำคัญบริเวณประมาณ 105,000 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงนะครับก็จะมองว่าการปรับฐานอาจจะสิ้นสุดแล้วก็ได้นะครับก็ Bitcoin เองนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสดีดตัวได้ถึง 115,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับก็หากได้รับแรงหนุนจากปัจจัยบวกต่างๆ ทั้งในเรื่องของสภาพคล่องที่เริ่มฟื้นตัวนะครับและก็การยุติการ shutdown ก็จะช่วยผ่อนคลายความกังวลต่างๆนั่นเองนะครับแต่ว่าในเคสที่เป็น bearish ครับก็คือว่าหาก Bitcoin เองนะครับหลุดแนวรับสำคัญที่แสนเหรียญนะครับอาจจะมีการดึงกลับลงไปทดสอบช่องว่างของ CME Gap นะครับประมาณ 92,000 จนถึง 98,000 ดอลลาร์นั่นหมายความว่า lower low มานั่นเองครับในฝั่งของ Bitcoin เองนะครับก็ได้มีการลงมาแตะ EMA 50 ในภาพ week เห็นไหมครับว่า 2 ครั้งล่าสุดลงมาแตะแล้วดีดตัวเลยนะครับทำ all time high และหลังจากนั้นลงมาแตะใหม่อีกนะครับสุดท้ายแล้วก็พอไม่ได้หลุดเนี่ยเขาดีดตัวทำ all time high ใหม่ได้นะครับก็คือ all time high ปัจจุบันและหลังจากนั้นล่าสุดครับก็คือใน week ล่าสุดที่เพิ่งจะปิดแท่งไปก็คือสามารถปิดยืนเหนือ EMA 50 ได้อีกแล้วนะครับพร้อมทั้งเป็นการฟอร์มตัวในฝั่งของ falling wedge หรือเปล่าเตรียมที่จะกลับตัวหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้เพื่อนได้ฟังอีกทีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในสัปดาห์นี้เลยกันนะครับที่เขาสามารถปิดยืนเหนือได้นะครับอย่างน้อยแนวโน้มก็ยังคงบ่งบอกถึงยังคงมีแรงซื้อหรือมีความต้องการของคนในตลาดอยู่นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็จะมาดูในฝั่งของสถิติที่สำคัญเลยกันนะครับก็คือหลังจากที่มีการหยุด shutdown มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับสถิติในช่วงของปี 2018 บ่งบอกว่าหลังจากที่มีการหยุด shutdown เนี่ยนะครับ Bitcoin ดีดตัวสูงถึง 96% ครับหลังจากที่หยุด shutdown เลยนะต่อมาครับในปี 2019 ครับหลังจากที่หยุด shutdown นะครับ Bitcoin จากจุด bottom ดีดตัวถึง 157% แทบจะไม่มีการพักตัวเลยนะครับดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบ parabolic move เลยซึ่งในช่วงปัจจุบันมีข่าวหนาหูว่าอาจจะมีการหยุด shutdown ในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้พร้อมทั้งที่ใกล้เข้ามาเลยครับในการประกาศอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมหรือวันที่ 10 ธันวาคมนี่นะครับก็ทุกอย่างอาจจะมาใกล้เคียงกันฉะนั้นแล้วเฝ้าจับตาสถานการณ์ของ crypto ต่อจากนี้ให้ดีๆนะครับเอาละครับเพื่อนๆใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอะไรกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลแผนการเทรดจังหวะในการกดเทรดของผมเลยกันนะครับว่าผมมองยังไงกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของ crypto ก่อนเลยกัน ภาพรวม crypto เองนะครับมีการ sideway นะครับเป็น channel ขาลงอยู่นะครับยังไม่ได้มีการ break out trend line ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ไม่ได้มีการ break EMA ต่างๆครับการดีดตัวขึ้นมายังคงเป็นการทำ high ที่ต่ำลง เราเห็นได้จากว่านะครับโครงสร้างของ high แล้วก็มีการทำ low ที่ต่ำลงอยู่แบบนี้ ยังไม่ได้มีการ break high ก่อนหน้า และก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงที่จะ break เลยฉะนั้นผมจะมองว่าการดีดตัวในวันนี้ครับจะเป็นเพียงแค่การ pull back ไปก่อน เพื่อที่อาจจะส่งผลให้ราคาเกิดการยก low ก็ได้เช่นนะครับอาจจะส่งผลการ break และมีการยก low เพื่อลุ้นไปต่อ หรือนะครับ break หรือไม่ break ก็ได้นะครับแล้วมีการลงมาทดสอบ low เดิมหรือหลุด low ไปเลย ก็ยังคงเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าในการวิ่งชุดนี้เนี่ยผมไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวจาก bullish divergence หรือยังไม่เห็นแรงที่ MACD เนี่ยจะวิ่งเข้าไปยืนเหนือศูนย์ในภาพ daily นะครับฉะนั้นผมจะมองว่ายังคงเฝ้ารอตลาดในการย่อพักตัวต่อไป ผมจะยังไม่รีบร้อนในการเทรด spot ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า spot ในการช้อน spot นะผมยังไม่รีบร้อน จังหวะในการที่ผมจะช้อนก็คือจังหวะที่ตลาดได้มีการลงมา throwback อีกรอบหนึ่งผมจะโฟกัสที่แรงซื้อว่ามีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นไหมหรือมีการยก low ไหมถ้าไม่มีการยก low เป็นเคสนี้เนี่ยนะครับผมจะโฟกัสเคสที่ 2 ก็คือครับเคสในการหลุด low แต่ต้องมีการ confirm divergence เท่านั้นนะครับถ้าไม่มี 2 เคสนี้ผมจะไม่ช้อน crypto เด็ดขาด ก็จะรอจนกว่าว่า EMA จะมีการตัดกันขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเคสที่ 3 ไปเลยนะครับเห็นได้ว่าจนกว่าว่าราคาจะมีการ break out ครับเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้เข้าราคาที่หลุมหรือปลายไส้เทียนอย่างแน่นอนครับอันนี้คือ setup ที่ผมเข้าใจได้ ซึ่งนะครับผมอาจจะไปรอจังหวะให้ตลาดหรือราคามีการ break out นะครับแล้ว sideway ยืนเหนือ EMA นะครับหรือ MACD ยืนเหนือศูนย์ผมค่อยเข้าเทรดนี่ทั้งนั้นครับเรามาเรียนในฝั่ง Bitcoin กันเลยด้วยกัน เพื่อนๆก็อาจจะงงว่าเฮ้ยผมพูดอะไรเนี่ยสรุปจบรอบหรือไม่จบรอบกันแน่หลายคนก็ตั้งคำถาม บางอย่างที่ผมแชร์ไปในแฟนเพจบางคนก็งงว่าสรุปว่าแชร์ข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะครับจะกลับตัวหรือไม่กลับตัวกันแน่ ผมก็บอกเลยครับว่าผมไม่รู้นะครับ พี่เปิ้ลจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าผมไม่รู้สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือการวางแผนบริหารความเสี่ยงการหาจุดเข้าเทรดที่ตัวเองปลอดภัยหรือ setup ที่ตัวเองเข้าใจในการลงทุน การลงทุนของผมก็คือว่าจังหวะไหนล่ะที่ผมจะกดเทรดโครงสร้างของราคาเป็นแบบนี้ ผมจะกดเทรดหรือเปล่าโมเมนตัมเป็นแบบนี้ผมจะกดเทรดไหมขณะที่ผมไม่ได้รู้อนาคตเลย ผมรู้แค่ความเสี่ยงที่ผมรับได้ ผมก็อยู่รอดในตลาดได้ ผมไม่ได้จะเทรดดีเสมอไป ผมไม่ได้เก่งที่สุดในตลาด ผมรู้แค่ว่าผมจะเอาตัวรอดยังไง กับภาวะตลาดแต่ละช่วง ช่วงไหนผมจะทับมือ ช่วงไหนผมจะกดเทรดหรือไม่กดเทรด ผมก็ทำให้เพื่อนในกลุ่มดูแล้วว่า เนี่ยนะครับ การที่เข้าใจการลงทุน เราก็จะอยู่รอดกับมันได้ ผมก็เทรดให้ดูเลยนะครับ ผมก็เลยได้ทำ copy trade ขึ้นมา นี่คือเหตุผลที่ผมทำเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมเองไม่รู้อนาคตเลย ผมบอกไปเพื่อนในกลุ่มเสมอ แต่ทำไมล่ะ ผมถึงอยู่รอดกับมันได้ เพราะผมเข้าใจมันนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าการที่ราคาเนี่ยไม่ได้ปิดหลุดตรงนี้เนี่ยยังไม่ปิดโอกาสนะที่ Bitcoin อาจจะเป็นการนะครับ เช่นนะครับ มีการขึ้นไปแล้วไม่ทำ high ใหม่ แล้วเขาจบรอบก็ได้นะครับ2นะครับเพื่อนๆอ่ะขึ้นไปแล้วดีตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยมีการยก low เกิดขึ้นแล้วไปต่อเลย all time high ผมมองเป็น 2 เคสแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดเป็นเคสไหน ผมรู้แค่ว่าถ้ามีการย่อลงมาแถวๆช่วงโซนนี้ ผมจะกดเทรดหรือไม่กดเทรด นี่ครับสิ่งที่สำคัญก็คือผมอยากให้เพื่อนจับตาคือสัญญาณที่อาจจะเป็นขาขึ้นที่ดีก็ได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของข่าวที่อาจจะมีการหยุด shutdown ผมเอาสถิติให้ดูแล้ว 2 ราคาไม่ยอมไปหลุด EMA 50 ในภาพ weekly นะครับเห็นได้ว่าในอดีตมันเป็นยังไงบ้าง ผมเอาให้ดูก็คือ หลังจากที่มีการดึงกลับไม่หลุด EMA 50 ในภาพ week ราคา Bitcoin จะมีการ sideway ออกข้าง ไม่ได้ดีดตัวอย่างรุนแรง หรือไม่ร่วงอย่างรุนแรง จะมีการ sideway ยาวนานอีกประมาณ 1 เดือน หรือประมาณ 30 วันขึ้นไปนะครับช่วงแรกในเดือนสิงหาคมแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งในเดือนมีนาคม sideway ประมาณ 30 วันโดยประมาณเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาดีดตัวทำ all time high ทั้ง 2 รอบฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพฤติกรรมในการไปหลุดเส้นสีแดงหรือ EMA 20 เนี่ย แล้วลงมาทดสอบ EMA 50 เนี่ยเขาจะมีการขึ้นไปทดสอบเส้นสีแดงอีกครั้งหนึ่งแล้ว sideway ออกข้างแล้วค่อยดีดตัว นั่นหมายความว่า setup ในภาพย่อยเนี่ยนะครับเอาภาพใหญ่ออกไปก่อนประมาณนี้ออกไปก่อน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือสัปดาห์นี้อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบเส้นสีแดงหรือประมาณ 110,000ดอลลาร์แล้วเรามาทดสอบ EMA 50 อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับเหมือนอย่างในอดีตตรงนี้เห็นไหมผมพยายามโยงให้ดูอยู่ ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้ว ค่อยดูว่าเฮ้ย คุณต้องการ Bitcoin อยู่จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าตรงนี้ยังรับอยู่อีกในอีกสักสัปดาห์นึงเนี่ยนะครับเช่นเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมมันมีการดึงกลับแล้วลงมาทดสอบอีกรอบนึงทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับฉะนั้นครั้งนี้ผมก็มองไม่ได้ต่างกันก็คือ ขึ้นไปทดสอบเส้นแดงก่อนนะครับทดสอบแนวต้านก่อน แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งถ้าไอ้จังหวะพักตัวชุดนี้แหละนะครับ มีแรงซื้อเข้ามา ผมจะมองว่าตลาดอาจจะมีการกลับตัวได้จริงนะครับ การกลับตัวได้ตรงนี้ก็จะส่งผลต่อภาพนี้ต่ออย่างเช่นขึ้นมาแล้วตรงนี้เนี่ย มีการอ่อนแรงเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็คือไอ้ supply สำคัญตรงนี้เนี่ย all time high เนี่ย มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นไหมมีแท่งเทียนการกลับตัวสีแดงไหมถ้ามีอาจจะเป็นการดีดตัวแบบนี้เพื่อลงต่อ แต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยไม่มีแรงขายที่อ่อนแรงเลย ตรงนี้เนี่ยมีแต่คนยังคงต้องการ Bitcoin อยู่ มันก็จะกลายเป็นเคสนี้แทนนะครับ ถ้ามันมีการเบรกมันจะกลายเป็นเคสนี้แทนแต่แล้วเนี่ยนะครับ ผมกดเทรดโดยที่ไม่รู้เลยว่า Bitcoin จบรอบหรือยัง ผมกดเทรดเพราะผมดูเพียงแค่ว่าเฮ้ยจังหวะไหนผมจะกด จังหวะไหนผมรับความเสี่ยงได้ จังหวะไหนที่ผมจะยอม cut ของเองนะครับมีอยู่ที่โซนด้านล่างเห็นไหมครับว่าด้านบนเนี่ยใกล้ที่จะเคลียร์หมดแล้วฉะนั้นเราระมัดระวังในการดีดไปเพื่อพักตัวในภาพระยะสั้นด้วยนะครับผมก็จะโฟกัสเทรดในการย่อแล้วเทรดฝั่งขาขึ้นได้อยู่นะครับแต่ภาพรวม ผมสรุปง่ายๆว่ายังไม่ได้มองว่า Bitcoin จะกลับตัว ส่วนตัวผมเองยังรอในการลงมาพักตัวของ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับฉะนั้นผมจะมอง Bitcoin เป็นการขึ้นไป pullback เพื่อที่อาจจะย่อพักตัวหรือ sideway ออกข้าง หรือจะหลุด low ก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้ว spot ผมยังไม่ action อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมมองประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ ในฝั่งของ Dogecoin กันต่อเลยกันนะครับ Dogecoin เองนะครับผมก็ยังไม่มองว่าเขาจะกลับตัวเช่นเดียวกัน โครงสร้างเขายังคงเป็นฝั่งขาลงนะครับตามโครงสร้างของ Dow Theory นะครับ EMA ยังไม่ได้เบรกเลยนะครับขึ้นมาแตะสีแดงเริ่มเริ่มอ่อนแรงแล้วเริ่มทิ้งไส้เทียนบ้างแล้วและ MACD เนี่ยค่อนข้างต่ำศูนย์ค่อนข้างเยอะฉะนั้นผมจะมองเป็นเพียงแค่การ pullback เพื่อที่อาจจะยก low หรือหลุด low เพื่อ confirm สัญญาณการกลับตัวก็ได้ ผมยังคงไม่ปิดโอกาสในการช้อนเช่นเดียวกัน ถ้าหากมีการย่อลงมาพักตัวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมาก ๆ ของ Dogecoin ต่อที่ ethereum เช่นเดียวกันนะครับ ethereum เนี่ยโครงสร้างเป็นขาลงชัดเจนเลยนะครับ ผมมองว่า ethereum เนี่ยนะครับจะเป็นการ pullback เช่นเดียวกัน high ล่าสุดอยู่ที่นี่นะครับฉะนั้นเราจะเป็นการขึ้นมาแตะแนวต้าน เพื่อที่จะอาจจะยก low หรือหลุด low ก็ได้ จริง ๆ แล้วการหลุด low เนี่ยอาจจะดีซะมากกว่า จุดที่ผมว่าคุ้มเสี่ยงในการกดเทรดฝั่งขาขึ้นของ ethereum ควรจะต้องมีการหลุด low ลงมาแตะนะครับ demand zone สำคัญเนี่ยโซนนี้นะครับการหลุด low นั่นแหละนะครับจะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bullish divergence หรือสัญญาณการกลับตัวค่อนข้างสูงนะฉะนั้นผมมองว่า ethereum รอย่อพักตัวอีกรอบหนึ่งในฝั่งของ spot นะครับสำหรับเพื่อนๆผมมองประมาณนี้ยังมองว่า crypto ยังไม่ได้กลับตัวที่แท้จริง จะมองเป็นเพียงแค่การ pullback ไปก่อน จังหวะในการกดเทรดต่างๆ การ copy trade ของผมเพื่อกระจายความเสี่ยงของพอร์ตเพื่อนๆนะครับก็สามารถสอบถามกติกาใน Discord ได้นะครับ แผนการเทรดการในการสอนเทรดทุก ๆ อย่างผมอัปเดตใน Discord เท่านั้นนะครับเพื่อนๆทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ยังไง ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถติดต่อแอดมินที่ Discord ได้เลยนะครับ ก็เพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ Discord ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม และกดที่ Open Ticket นะครับ จะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเอง แล้วสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ และก็ต่อเนื่องกันที่ทองคำนะครับ ทองคำวันนี้แล้วก็ TP ไปแล้วนะครับ 2,000 จุดนะครับเพื่อนๆ ทางทีมงานน้องโนนเนี่ยเขาก็ได้มีการอัปเดตแผนเทรดไปในช่วงกลางวันช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ได้ TP กันไปแล้วนะครับในฝั่งของทองคำใครที่ยังไม่เข้ามาจอยในห้องทองคำนะครับเพื่อนๆใครที่เทรด forex หรือทองคำอยู่ ผมเชื่อว่าในกลุ่มของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับสาระอย่างเต็มอิ่มทั้งบทวิเคราะห์ทั้งจุดในการเข้าเทรด ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเรา TP กันแทบทุกไม้ สัปดาห์นี้เปิดหัวมาก็ TP อยู่ที่ 2,000 จุดแล้ว อยากให้ลองเปิดใจเข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับ เพียงแค่กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มทองคำนะครับ กดที่ Open Ticket แล้วสอบถามทีมงานได้เลยนะครับ การที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ XM ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างของผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือ auto rebate กันด้วยนะครับ และก็ได้เข้ามาจอยในกลุ่มทองคำกันด้วยเอามุมมองที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับก็คือการดีดตัวขึ้นไปทดสอบช่วง high เดิมนะครับ supply ที่ประมาณ 4,230 จนถึงการทำ all time high ใหม่ได้เลยนะครับ ทองคำโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นสถานเดียวนะครับ ย่อแล้วเทรดฝั่งขาขึ้นจุด cut loss ล่าสุดอยู่ที่ 3,918 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ย่อแล้วเทรดฝั่งขาขึ้นเท่านั้นห้ามสวนเทรนด์นะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการวางแผนเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้ประโยชน์เพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ